บ้านข่อยอยู่อีสานใหญ่ย้อนปั้นข้าวเหนียวที่มัก
เฮียเกา
แล้วแกเป็นใครอ่ะ
อ้าวเฮีย
นี่ใคร
ลูกค้าของเอง
โอ๊ย
ตานกเป็นไรอ่ะ
โอ๊ย คอนแทคเลนส์หลุดนะจ้า
เอ้า
โอ๊ยเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
ไหน
โอเคจ้ะได้แล้วจ้ะ
นี่ของ
จ้ะขอบใจมากนะจ๊ะ เกือบโดนจับได้แล้วไง
แต่ผมชอบมุกคอนแทคเลนส์คุณหายมากเลยนะจ๋ามากเลยจ๋า
เครื่องดักฟังใช้งานได้
Yes แจ๋วมากเลย
ฝีมือ
สวัสดีค่ะทุกคน
ดีนะ ผมชอบอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
เห็นไหมขนาดนายยังชอบเลยทำไมอาจารย์ฉันถึงไม่ชอบก็ไม่รู้
แล้วนี่จะถ่ายรายการอีกเมื่อไหร่เหรอ
ก็ไม่มี plan หรอกแต่ว่าถ้าเจออะไรน่าสนใจอ่ะก็ถ่ายได้เลยนะ และวันนี้นะคะเราก็มาช่วยคุณยายย้ายบ้านกันค่ะ แต่ก่อนที่จะย้ายนะคะเราต้องเอาของในนี้ออกไปทิ้งให้หมดก่อนค่ะซึ่งของก็ไม่ได้เยอะเลยค่ะเท่านี้เอง โอเคค่ะมาเริ่มจากถุงแรกเลยค่ะ โอ้ยฉันว่านายไปเก็บไปเร็ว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 ไปยกเร็วเอาเร็วหุยเร็วหุย1 2 3
เย่
เอาเป็นว่าวันนี้พลอยก็ขอตัวไปพักก่อนนะคะ <laughs> ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก เอาเป็นว่าตอนหน้านะคะ ก็รอติดตามด้วยนะคะ ว่าพลอยจะพาทุกคนไปทำความดีอีกที่ไหน ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไปไป เอาถ่ายวิดีโอขยับได้
บ๊ายบายครับ ผมชื่อเคนะครับ บ๊ายบายครับ
โอ้ยเหนื่อยมาก แต่ happy ที่สุด ไปกินข้าวกันดีกว่า หิวไม่ไหวแล้วอ่ะ
เจอทีไรหิวตลอดเลยนะพลอย
ปะ
ไปไป
เฮ้ย จะรีบไปไหนวะ
มีอะไรหรือเปล่าพี่
ขยะของพวกน้องเยอะแยะขนาดเนี้ย มันกินที่ของคนอื่นเขา เอางี้ พี่จะไม่เอาเรื่อง แค่พวกน้องจ่ายค่าที่ทิ้งขยะมา
ได้ครับพี่ นี่นะครับค่าทิ้งขยะครับ
แต่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะนะทำไมต้องจ่ายเงินให้เขาด้วยอ่ะ
พลอยให้เขาไปเถอะ จะได้ไม่มีปัญหาไง
เฮ้ย แค่100 เดียวมันน้อยไปปะวะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะเคน
พวกแกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าไม่จ่ายเงินเพิ่มก็แค่เอาขยะไปทิ้งที่อื่น
พลอยอย่ามีปัญหาเลยเราขนขยะออกไปดีกว่า
ไม่ ทำไมเราต้องยอมเขาด้วย ทั้งที่คนผิดคือเขาไม่ใช่เรา
พี่ว่า คนที่อยากมีเรื่อง น่าจะเป็นน้องใช่ไหม
ร้านปิดแล้วครับ
แกต้องการอะไรแก
พลุงได้ป่ะ
ดูละครข้าวเหนียวทองคำได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว